กราบเรียนท่านประธานวุฒิสภาค่ะ ปิยฉัฎฐ์ วันเฉลิมนะคะ สมาชิกวุฒิสภาในฐานะกรรมาธิการค่ะ เนื่องจากในมาตรา สามสิบ อย่างที่เรียนไปเมื่อสักครู่นะคะว่าในร่างมาตรา สามสิบเนี่ย
ช่วยช่วยกรุณาพูดใกล้ไมค์ด้วยครับ
ในร่างมาตรา สามสิบอะค่ะ เป็น เป็นบทบัญญัติที่เด็ดขาด คือห้าม ห้ามศาลรับฟังโดยไม่มีข้อยกเว้น เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าหากว่ายังคงระบุร่างมาตรา สามสิบ ไว้ในร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้เนี่ยย่อมมีผลทำให้ศาลไม่สามารถรับฟังพยานหลักฐานที่ได้มาจากการกระทำความผิดดังกล่าวได้ ถึงแม้ว่าหลักฐานนั้นจะเป็นประโยชน์ต่อการพิจารณาคดีก็ตาม เพราะฉะนั้นถ้าเราตัดมาตราร่างมาตรา สามสิบ ออกไป กลับไปใช้ในหลักของประมวลวิธีพิจารณาความอาญามาตรา สองร้อยยี่สิบหกทับหนึ่ง ซึ่งขออนุญาตขออนุญาตอ่านนะคะ ซึ่งมาตรา สองร้อยยี่สิบหกทับหนึ่ง ของประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาเนี่ยค่ะ ก็ได้วางหลักไว้ว่าในกรณีที่ความปรากฏแก่ศาลว่าพยานหลักฐานใดเป็นพยานหลักฐานที่เกิดขึ้นโดยชอบ แต่ได้มาเนื่องจากการกระทำโดยมิชอบ หรือเป็นพยานหลักฐานที่ได้มาโดยอาศัยข้อมูล ที่เกิดขึ้นหรือได้มาโดยมิชอบ ห้ามมิให้ศาลรับฟังพยานหลักฐานนั้น อันนี้คือข้อความที่เหมือนกันในทำนองเดียวกันนะคะ แต่ในประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามีข้อยกเว้นว่าเว้นแต่การรับฟังพยานหลักฐานนั้นจะเป็นประโยชน์ต่อการอำนวยความยุติธรรม มากกว่าผลเสียอันเกิดจากผลกระทบต่อมาตรฐานของระบบงานยุติธรรมทางอาญา หรือสิทธิเสรีภาพพื้นฐานประชาชน และในการใช้ดุลพินิจรับฟังพยานหลักฐานที่เป็นผลจากการข่มขู่ของเจ้าหน้าที่ของรัฐ ให้ศาลพิจารณาถึงพฤติการทั้งปวงแห่งคดี โดยให้ศาลพิจารณาถึงคุณค่าในเชิงพิสูจน์ ความสำคัญ ความน่าเชื่อถือของพยานหลักฐานนั้นพฤติการและความร้ายแรงของความผิดในคดี ลักษณะและความเสียหายที่เกิดขึ้นจากการกระทำโดยมิชอบ ผู้ที่กระทำการโดยมิชอบ อันเป็นเหตุให้ได้พยานหลักฐานนั้นมาได้รับการลงโทษหรือไม่เพียงใด เพราะฉะนั้นก็ขออนุญาตเรียนอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าการที่ร่างมาตรา สามสิบ เนี่ยคือตัดพยานโดยเด็ดขาดเนี่ยค่ะมันมีผลกระทบ หรือว่ามันอาจจะไม่ใช่การอำนวยความยุติธรรมโดยแท้จริงให้จะให้กับการดำเนินกระบวนการยุติธรรมในในเรื่องดังกล่าวค่ะ ขอบคุณค่ะ